บำเรอเพลิงสวาทตอนที่11ทั้งคู่กลับมาถึงบ้านก็สายมากแล้ว ร่างบางลงจากรถที่มีวิธานเปิดประตูให้อย่างอ่อนแรง คนขับรถแอบมองหญิงสาวกับชายหนุ่มตลอดเวลาที่รับทั้งคู่กลับบ้าน เขาพบว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ทั้งคู่ไม่ยอมพูดคุยกัน คู่มั่นสาวของนายหนุ่มก็เอาแต่นั่งหลับมาตลอดทางกลับบ้าน นายหนุ่มของเขาก็เอาแต่แอบมอง เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ แต่ที่แน่ๆทั้งคู่เปลี่ยนไป กลับมาถึงแล้วเหรอหนูเอมภู คุณวันวรีมานั่งรอคนทั้งคู่อยู่หน้าประตูด้วยความเป็นห่วง ค่ะคุณป้าเราปลอดภัยดีค่ะ ขอตัวก่อนนะคะคุณป้า เอมอยากอาบน้ำหญิงสาวพยายามเลี่ยงไม่อยากจะเจอหน้าใครอยากหลบไปอยู่คนเดียวตามลำพัง เดี๋ยวสิหนูเอมทานข้าวกันก่อนเดี๋ยวค่อยไป นี่เห็นไหมว่ามีใครเข้ามารอหนู เอมวิกาเหลือบมองไปทางด้านหลังรถเข็นของคุณวันวรีเธอเพิ่งจะเห็นว่ามีหมอหนุ่มหน้าตียืนอยู่ด้วย สวัสดีค่ะคุณหมอยายสายเป็นยังไงบ้างคะ แม้พอเห็นหน้าก็ถามหาคนป่วยเลยนะครับ คนไข้ของผมอาการดีขึ้นมากแล้วครับแต่ยังต้องรักษาตัวอีกนาน หญิงสาวถามขณะเดินเคียงหมอหนุ่มที่เข็นรถคุณวันวรีไปห้องอาหาร ทิ้งภูตะวันให้ตามหลังไปด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง ก็เป็นไข้มาลาเรียนะครับอยู่บ้านไร่ก็ต้องระวังกันหน่อย โรคนี้เป็นกันง่าย หมอหนุ่มบอกขณะที่พากันมาถึงโต๊ะทานข้าว อ๋อค่ะ อยากให้คุณหมอมาแนะนำคนงานที่นี่สักนิดจะได้ไหมคะ เพราะยังมีเรื่องที่เข้าใจกันผิดอยู่อีกมากสำหรับโรคนี้ หญิงสาวตอบเมื่อนั่งลงเรียบร้อยแล้ว อ๋อด้วยความยินดีเลยครับมาหาคุณแม่ก็เพราะเรื่องนี้แหละครับอยากทำความเข้าใจกับพวกคนงานด้วย เห็นว่ายายสายโดนมาเยอะ หญิงสาวยิ้มให้หมอหนุ่มก่อนจะยิ้มไปเผื่อแผ่ให้หญิงชราแล้วหันไปอีกด้านรอยยิ้มก็รีบหุบเมื่อเจอเข้ากับชายตาที่มองมาอย่างยามยัน เมื่อคืนลำบากกันมากไหมหนูเอมฝนก็ตกกว่าจะหยุดเกือบสว่าง หญิงสูงวัยถามหลังจากที่รู้สึกว่าบรรยากาศตึงเครียดเพราะหน้าลูกชายของเธอ ไม่ลำบากเท่าไรค่ะคุณป้าพอดีมีกระท่อมให้พักไม่เปียกฝนแต่หนาวไปหน่อย เอ๊ะ ที่ลำคอของคุณเอมเป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นรอยแดงๆ หมอหนุ่มทักอย่างตกใจเมื่อมองไปเห็นที่ลำคอระหงของหญิงสาว แล้วก็พบรอยแดงเป็นจ้ำคล้ายถูกตัวอะไรกัดเอมวิการีบทิ้งช้อนยกมือขึ้นมารูปรอยแดงที่ผู้ชายหน้างอทำรอยทิ้งไว้เมื่อคืน อ๋อ คือเมื่อคืนที่กระท่อมนะคะ มันมีมด เอมเลยถูกมดมันกัดนะคะ ตอบทุกคนไปด้วยน้ำเสียงอึกอัก พร้อมกับแอบถอนใจเพราะคิดว่าไม่มีใครเชื่อ ทุกคนพากันมองที่คอของเธอ จนหญิงสาวต้องยกมือมากุมเอาไว้ มดหรือตัวอะไร เดี๋ยวอิ่มข้าวแล้ว ให้ผมตรวจสักหน่อยได้ไหมครับ เผื่อมันจะมีพิษ คงไม่ต้องหรอกหมอ หากเป็นพิษ มีพิษจริงๆ เอมิกาคงไม่เหลือชีวิต รอดมานั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับนายแบบนี้หรอก ภูตะวันขัดขึ้นด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง จริงอย่างคุณภูตะวันพูดค่ะหมอ เอมถูกมดกัดจริงๆ เดี๋ยวเอมขอตัวก่อนนะคะคุณป้า คุณหมอ หญิงสาวก้มศีรษะ ขอตัวกับทุกคนก่อนจะรีบลุกขึ้น เดินออกไป เธอไม่อาจสู้หน้าใครตอนนี้ได้ ขอไปพัก หลบเรียแผลคนเดียวก่อนเถอะ รับร่างหญิงสาว ภูตะวัน รวบช้อนบ้าง ขอตัวนะครับแม่ หมอ อยากอาบน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูงานในไร่อีก คุณวันวรีหันมาสบตากับหมอทรงเกียรติยิ้มยิ้ม เหลือแต่เราสองคนละหมอ ท่าทางไม่เห็นเหมือนคู่มั่นที่รักกันเลยนะครับ แต่แม่ว่าเหมือนพ่อแง่แม่งอนนะหมอ คุณวันวรีบอกยิ้มยิ้ม หากว่าเธอมองไม่ผิด สองคนนั้นคงแง่งอนอะไรกันอยู่แน่ๆ อย่างนั้นก็ตามแผนเดิมใช่ไหมครับคุณแม่ ใช่จ้ะ ตามนั้นแหละหมอ คุณวันวรีหวังว่าแผนการในครั้งนี้จะสำเร็จในไม่ช้า ด้วยความร่วมมือของหมอทรงเกียรติ ร่างบางระหงของเอมิกายืนอยู่ท่ามกลางสายน้ำที่ไหลลินลงมาจากฝักบัว หญิงสาวตั้งใจจะทำให้น้ำชะล้างคราบรักที่ภูตะวันเป็นคนทำให้หลุดออกไป แต่ล้างเท่าไรความรู้สึกที่เคยถูกเขารูปคำก็ไม่รบเลือนหายไปจากความทรงจำสักที ยิ่งล้างก็ยิ่งคิด ความรู้สึกเหมือนถูกฝังแน่น รบยังไงก็ไม่หาย มีแต่สะกิดเป็นมลทินอยู่ในหัวใจ ยิ่งรอยกัดขบตรงซอกคอของเธอด้วยแล้ว ไม่ว่าจะถูอย่างไรก็ไม่หายเป็นรอย เหมือนกับเขาจงใจประทับรอยไว้ให้ใครรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เขาใช้แล้ว น้ำตาเจ้ากรรมก็ไม่ยอมหยุดไหลสักที ยิ่งนานนับชั่วโมงก็มีแต่ไหลเพิ่มไม่มีรส หญิงสาวทำได้แต่เพียงให้มันไหลจนมันหยุดไปเอง เธอบอกตัวเองว่าอย่าเสียน้ำตาให้เขา อย่าร้องไห้ให้กับคนไม่รัก อย่าเจ็บกับคนที่ไม่รักเรา อย่าเศร้ากับคนที่ไม่ได้รักกัน กว่าน้ำตาของเธอจะหยุดไหลก็ใช้เวลาไปไม่น้อย เอมิกาใช้เวลาอาบน้ำไปนานมาก นานจนเธอรู้สึกว่าหนาวจึงได้ปิดน้ำ หยิบผ้าเช็ดตัวมาพันร่างระหงเข้าไว้ก่อนเปิดประตูออกมา ต่อไปเธอคงไม่ต้องกลัวเขาเข้ามาในห้อง จนต้องเอาผ้าเข้ามาใส่ในห้องน้ำอีกแล้ว หญิงสาวเดินไปหาค้นเสื้อผ้าในตู้ หันกลับมาอีกที ก็พบอัมพากำลังเอาแก้วนมกับแซนด์วิชมาวางไว้ที่โต๊ะใกล้หัวเตียง คุณผู้หญิงกลัวคุณเอมจะหิว เพราะเห็นว่าทานน้อย เลยให้หนูเอานมกับแซนด์วิชมาให้ค่ะ ขอบใจจ้ะ อัมพาวางไว้แล้วจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ ฉันอยากจะนอนพักสักหน่อย หญิงสาวเดินมาหยิบแก้วนมขึ้นดื่มไปเล็กน้อย ไม่อยากให้คนที่หวังดีเสียน้ำใจ ค่ะ หากมีอะไรให้รับใช้ เรียกได้เลยนะคะ จ้ะ อัมพาออกไปแล้ว เอมิกานั่งมองเล็บมือตัวเองอยู่นาน เมื่อภูตะวันได้เธอไปแล้ว แต่เขาไม่สนใจ จะถามหาความรับผิดชอบ เธอก็ควรทำตามเจตนาเดิมใช่ไหม ขอถอนมั่นและกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ที่ไม่มีเขา แล้วหากว่าเธอมีลูกล่ะ พอคิดมาถึงตรงนี้ หญิงสาวก็อดไม่ได้ ที่จะยกมือบางมารูปคำหน้าท้องที่แบนราบของตัวเองเบาๆ เธอจะเอาไว้หรือเอาออก หากเอาไว้ เธอจะต้องตากหน้า อับอายเพื่อนๆ แต่หากให้ทำลาย เธอก็ทำไม่ลง หญิงสาวยิ้มขำหัวเราะกับความคิดของตัวเอง เธอคงไม่โชคดีได้แจ็คพอตแบบนั้นหรอก น้ำเชื้อของเขาจะดีอะไรขนาดนั้น เอมิกาล้มตัวลงนอนหลับตา พยายามไม่คิดถึงเขา คิดว่าหากกลับไปกรุงเทพ สิ่งแรกที่เธอจะทำคือการบอกเลิกกับภาสิทธิ์ ในเมื่อตัวเธอไม่สะอาดพอสำหรับเขา เธอก็ควรจะปล่อยเขาไป แต่หากว่าเธอมีลูกติดท้องไป เธอคงต้องขอปฏิเสธเขา เพราะเธอไม่อยากให้ลูกมีพ่อเลี้ยง ลูกคนเดียว เธอเลี้ยงได้ ก่อนจะหลับตาลงและหลับสนิทไป หญิงสาวบอกตัวเองว่าแค่ครั้งเดียวมันไม่สึกหรออะไร หลับเพื่อตื่นไปมองหน้าคู่มั่นลวงโลกของเธอด้วยใบหน้าที่สดใสดีกว่า กว่าภูตะวันจะกลับเข้าบ้านก็เป็นเวลาเย็นมาก วันนี้เขาทำงานด้วยความหงุดหงิดตลอดทั้งวัน จนลูกน้องเข้าหน้าไม่ติด ทำอะไรก็ไม่มีใครทำได้ถูกใจเขา จากที่ไม่เคยดุด่าลูกน้อง เขาก็ทำ จนคนงานไม่กล้าเข้าใกล้ เขาคิดถึงใบหน้าหวานๆของหญิงสาว ก็ทำให้หงุดหงิดหัวใจทุกครั้ง ยิ่งคิดถึงตอนที่ทรงเกียรติ หมอหนุ่ม เพื่อนเขาทำท่าสนใจเอมิกา เขาก็ยิ่งอารมณ์เสีย ผู้หญิงคนนั้นเป็นทั้งคู่มั่น เป็นทั้งเมียเขา คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะมองเมียของเขาด้วยสายตาแบบนั้น กลับค่ำเลยนะ ภู อ้าวคุณแม่อยู่คนเดียวเหรอครับเด็กๆไปไหนกันหมด แม่ให้อัมพาไปอาบน้ำเตรียมนอนส่วนแม่นั่งรอลูก ไปห้องคุณแม่ดีกว่าครับ มาผมพาไปเอง คุณวันวรีอมยิ้มภูตะวันยังคงเป็นภูตะวันที่อ่อนโยนกับแม่เสมอ งานเร่งหรือภูกับค่ำแบบนี้ ก็นิดหน่อยครับแม่ ว่าแต่แม่มีเรื่องจะคุยกับผมใช่ไหมครับ ถึงได้นั่งรอ จ้ะก็มีนั่นแหละ มีเรื่องอะไรสำคัญหรือเปล่าครับแม่ถึงทำให้แม่มานั่งรอผมได้ ชายหนุ่มถามมารดาหลังจากที่พาเธอออกมาจากห้องน้ำ เรื่องหนูเอมกับภูนั่นแหละลูกเราสองคนคุยกันหรือยังว่าจะเอายังไง ทำไมคุณแม่ถามผมแบบนั้นล่ะครับ แม่อยากให้ภูกับหนูเอมตกลงกันว่าจะเอายังไงเพราะหากปล่อยเวลาให้ผ่านไปผู้หญิงเขาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เสียเปรียบอย่างไรครับคุณแม่ ปากถามมารดาแต่ใจกลับค้านว่าเอมวิกาไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยเธอเป็นฝ่ายได้กำไรต่างหาก ภูอย่าลืมนะผู้หญิงเหมือนดอกไม้มีเวลาที่จะเบ่งบานไม่นาน ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็มีแต่จะร่วงโรย แล้วยังไงอีกครับผู้หญิงก็จะหมดโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่สำหรับเขาสิ แล้วผมล่ะครับแม่ไม่ใช่สำหรับเขาตรงไหน คุณวันวรีอมยิ้มอยู่ในใจเมื่อเห็นท่าทางฮึดฮัดขัดใจของลูกชาย ภูของแม่เป็นคนดีแต่คนที่ใช่ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นคนดีเสมอไปนะลูก คุณแม่หมายความว่ายังไง แม่หมายความว่าหากภูไม่ได้รักไม่ได้ชอบหนูเอม ภูจะขอถอนมั่นกับเขาแม่ก็ไม่ได้ว่า ไม่บังคับใจลูกเราจ้ะ ภูทำได้ตามสบายตามใจลูกได้เลย ทำไมล่ะครับไหนแม่บอกว่าอยากได้เขามาเป็นลูกสะใภ้มากไม่ใช่เหรอ จ้ะ แม่ก็ยังยืนยันว่าอยากได้เขามาเป็นลูกสะใภ้เหมือนเดิม แต่แม่มานอนคิดดูแล้วแม่คงเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ลูกไม่ชอบแม่ชอบไปก็ไม่มีประโยชน์ อีกอย่างสงสารหนูเอมด้วย คำพูดยืดยาวของมารดาภูตะวันได้แต่กัดฟันแน่นจนกรามขึ้นนูน พูดแบบนี้แสดงว่าคุณแม่มองใครไว้เขาแทนผมแล้วใช่ไหมครับ สูงวัยหัวเราะคิกคักเหมือนถูกใจคำถามของลูกชาย <laughs> ก็มองมองไว้บ้างแล้วจ้ะใครครับคงไม่ใช่ไอ้หน้าจืดแฟนเขา โอ้ยไม่ใช่จ้ะ นายคนนั้นเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลัวมันคิดจะมาปอกลอกหนูเอมนะสิ แล้วใครเคยคนนั้นหรอครับ จะหงุดหงิดอะไรนักหนาภูแม่ก็กำลังจะบอกอยู่นี่ไง ใจร้อนไปได้ ก็แล้วมันใครหรอครับ ชายหนุ่มพยายามลดโทนเสียงความหงุดหงิดให้น้อยลง ก็จะใครล่ะหมอทรงเกียรติเพื่อนของลูกยังไง ภูไม่เห็นเหรอเวลาที่เขามองหนูเอมนะเป็นยังไง ภูตะวันถึงกับบางอ้อนึกว่าใครที่แท้ก็ไอ้เพื่อนรัก ที่คิดจะตีท้ายครัวเพื่อนนี่เอง ว่าอย่างไรล่ะภูลูกเห็นด้วยกับแม่ไหม หากหนูเอมวิกาจะชอบกับหมอ จะมาถามความเห็นอะไรผมหรอครับอยากรู้คุณแม่ก็ไปถามสองคนนั่นสิครับอย่ามาถามผม ในวันนั้นคุณแม่ยังเชียร์ผมอยู่เลย ตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันตอนนั้นแม่คิดว่าภูจะชอบหนูเอม แต่เมื่อเช้าหลังจากกลับมาบ้านด้วยกัน แม่ก็เห็นแล้วว่าหนูเอมกับลูกคงจะเข้ากันไม่ได้ อีกอย่างหมอเกียรติเขาก็มาสารภาพกับแม่ว่าชอบหนูเอมตั้งแต่แรกเห็น แม่เห็นว่าคุณหมอเกียรติเป็นคนดีก็เลยอยากจะสนับสนุนเขา คุณวันวรีพูดยังไม่ทันจบชายหนุ่มก็ผุนผันออกจากห้องมารดาไป ไม่กล่าวฝันดีเหมือนเช่นเคย หญิงชรามองตามหลังลูกชายไปด้วยรอยยิ้ม ผู้ชายปากแข็งใจแข็งอย่างภูตะวันต้องเจอแบบนี้